สวัสดีค่ะเด็กๆ ช่วงพยัญชนะไทยสัปดาห์นี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีพยัญชนะตัวอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ ผอผึ้งออกเสียงว่าผอ อีกรอบนะคะเด็กๆ ผอผึ้งออกเสียงว่าผอ คราวนี้เด็กๆลองมาเขียนพร้อมๆกับครูแพรนะคะ เริ่มเลยค่ะ เริ่มจากหัวกลมๆด้านบน ลากลงมา ขึ้น ลง ขึ้น เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตัวที่สองค่ะเด็กๆ ฝอฝา ออกเสียงว่า ฝอ อีกรอบนะคะ ฝอฝา ออกเสียงว่า ฝอ คราวนี้เด็กๆมาลองเขียนพร้อมครูแพรนะคะ เริ่มจากม้วนหัวกลมๆ ลากลงมา ขึ้น ลง ขึ้น หางยาวค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ยอยักษ์ ออกเสียงว่า ยอ อีกรอบนะคะ ยอยักษ์ ออกเสียงว่า ยอ คราวนี้เด็กๆมาลองเขียนยอยักษ์พร้อมๆกับครูแพรนะคะ เริ่มม้วนหัวกลมๆ ด้านบน โค้งหนึ่ง โค้งสอง ลากเป็นเส้นตรง แล้วลากเป็นเส้นตรงอีกรอบขึ้นไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเอาละค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ก็มีพยัญชนะสามตัวนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานและทบทวนเสียงของพยัญชนะให้ครูแพรด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ